สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีคำถามมากมายเลยเนี่ยวันนี้ผมจะมาตอบให้นะครับแทนในไลฟ์สดเพราะว่าผมตอบคำถามไม่ทันแชทไหลเป็นน้ำเลยนะครับวันนี้ผมก็จะมารวมคำตอบให้แบบเต็มๆเลยนะครับว่าส่วนที่ควรจะรู้นะครับมีอะไรบ้างที่เพื่อนๆน่าจะสงสัยแน่นอน ผมก็เลยมาตอบแบบรวมให้เลยนะครับหวังว่าในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆส่วนใหญ่นะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และไปดูได้เลยจ้า
ถ้าเพื่อนๆอยากจะเติมเกมแบบสะใจ เติมถูก เติมเร็วปลอดภัย เติมไปเลย 24 ชั่วโมงไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน ต้องที่นี่ YADAGameCenter สายเกมเมอร์เขารู้กันถูกแน่นอน เติมง่ายจัดๆเพียงแค่ทักแอดมินกิ้งเดียวได้ตอบเร็วเวอร์ อย่าลืมบอกว่ามาจาก JAMESMER STUDIO เพื่อเป็นการสนับสนุนกันด้วยนะครับ
โอเคสำหรับตอนนี้นะครับรี ID เนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายมากๆ ก็คือเข้าเกมแล้วก็ล็อกอินนะครับผมเข้าไปปุ๊บเนี่ยรี ID เสร็จเรียบร้อยประมาณแค่ 4-5 นาทีเนี่ยถึงด่าน1-2 เพื่อนๆก็หยุดรีได้แล้วนะครับเราก็กดสุ่มได้เลยแบบรับจดหมายเนี่ยจดหมายอยู่ตรงนี้นะครับและทำการสุ่มได้ทันที ซึ่งเราจะสุ่มตู้ที่เป็นตู้บนก่อนนะครับมันจะมีมาเป็นตู้แรกก่อน ซึ่งมันจะไม่มีตู้โผล่แล้วต้องสุ่ม 10 ครั้งแรกก่อนนะครับพอสุ่มได้เนี่ยมันจะได้แค่ 5 ตัวที่มันล็อกไว้นะครับซึ่งเป็นตัวที่ไม่ค่อยเก่งมากมีแค่ยูชินรีเบก้าที่พอใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็น้องเนียได้บางโอกาสแล้วก็จากนั้นเราสุ่มปุ๊บเนี่ยมันก็จะโชว์ตู้มาให้เราสุ่มอีกนะครับซึ่งเราจะมีประมาณอีก 20 ใบ คือตู้บนกับตู้ล่างนะครับรวมกัน 20 ใบ เราจะสุ่มตู้แทโอเพื่อหาแทโอให้ได้นะครับแล้วเราสุ่มตู้บนที่เป็นตู้ธรรมดานะครับผมเพื่อหาตัวละครที่เป็นพวกบิสกิตเอสปาด้าอะไรประมาณนี้นะครับก็จะเริ่มได้ง่ายนั่นเอง ทีนี้การรีบัญชีเนี่ยกดที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับผมจากนั้นก็กดที่บัญชี แล้วก็กด logout ได้เลยครับพอเข้าที่หน้าเกมจะเป็นหน้านี้ครับแล้วก็กด login จบวน loop เหมือนเดิมนั่นเองใครที่เล่นในคอมนะครับผมก็เข้าโหลด LD มาโหลด BlueStacks มาเนี่ยก็เปิดจอได้เลยนะครับก็ใช้โปรแกรมอันนี้นะครับเป็นทุกตัวมันจะมีคำว่า LD Player นะครับผม Multi Player ซึ่งเราจะสามารถสร้าง Emulator เนี่ยซ้ำกันได้แล้วก็โหลดเกมนะครับจากนั้นเพื่อนๆก็เปิดจอพร้อมกันนะกดเพิ่มกันปุ๊บๆเนี่ยตามนี้เลยครับพอมันเปิดมาปุ๊บเนี่ยให้เพื่อนๆกดตรงนี้ปุ่มตรงนี้ทีหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นรูปประสานงานหรือว่า Control +9 ก็ได้ จากนั้นเพื่อนๆก็กดที่ LD Player 2 อันนี้นะครับกดเริ่ม sync ปุ๊บมันก็จะไปพร้อมกันแบบนี้เลยนั่นเองง่ายไหม Easy คำถามต่อมาเกี่ยวกับการรีดีหาตัวไหนนะครับแต่ละคนเนี่ยการหาตัวก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับบางคนจะมีบิสกิตจะบางคนก็จะมีแทโอนะครับหรือว่ามีคู่กันก็แล้วแต่ ซึ่งเราจะใช้แนวทางแล้วแผนการ ผมว่าทุกคนน่าจะต้องการตรงนี้มากๆเลย สมมติว่าตัวนี้คือแทโอแล้วกันนะครับผมแทโอเนี่ยเราจะสุ่มมาปุ๊บเนี่ยแผนการเล่นก็คือเราจะสุ่มตู้ธรรมดายาวๆเลย จนกว่าจะได้ตัวที่เป็นพวกเอสปาด้ามาหรือเซอินมาก็ได้นะครับที่เป็นตัวแบกบอสต่อไปเนี่ยก็จะเล่นง่ายเลยนะครับแล้วเราก็จะรอบิสกิตเนี่ยในวันที่ 2 ตุลาคมเพราะว่าตู้กระดานหมากรุกเนี่ยก็จะโผล่มาให้เราสามารถที่จะเลือกตัวละครแล้วก็เล่นกระดานจนได้ตัวมานั่นเองนะครับก็จะเล่นง่ายเลยแผนก็ประมาณนี้นะครับอาจจะช้านิดนึงแต่ก็ไม่ได้ช้ามากนะครับก็เล่นสบายเหมือนกัน แต่อาจจะใช้ตัวอื่นแทนได้ก็จะเป็น S เนี่ยเป็นตัว buff แทนได้หรือว่าลาเชลแทนบิสกิตได้นั่นเองนะครับส่วนการจัดทีมเวลาลงด่านเนี่ยผมนะส่วนตัวคือจะเล่นอีวานยูอิแล้วก็ลาเชลมานะครับผมก็จะเป็นทีมนี้นั่นเอง เราก็จะไว้ลุยด่านได้สบายๆเลยนะครับก็แนะนำให้ใช้ทีมนี้ได้เลย แล้วก็การจัดเรียง skill เนี่ย skill ไปเลยก็ได้นะครับหรือว่าลดเกราะแล้วก็ damage ลงไปก็ได้แค่นี้ก็เล่นได้นะครับและทีมนี้สามารถเอาไปลงมังกรต่อได้ด้วยนั่นเองนะครับก็จะสบายด้วยเนาะในรูปแบบที่ 2 ก็คือ พอคุณได้บิสกิตมาตัวแรกเนี่ยเราจะใช้ตัวของน้องเลมาแบก นะครับผมเมื่อกี้เป็นแทโอนะตัวน้องเลอ่ะอันนี้เป็นน้องเลนะครับเลจริงๆแล้วน้องเลมาแบกอัพ6ดาวให้ได้ตัวหนึ่งนะครับคือน้องจะเพิ่ม damage เกี่ยวกับจุดอ่อน 14% ทำให้เราเนี่ย damage ของตัวนี้จะแรงขึ้นเพราะว่าจุดอ่อนจะแรงขึ้น 30% นะครับผมแรงมากซึ่งถ้ามันติดก็จะดีหรือจะติด critical คู่ไปเนี่ยโอ้แรงมากเลยนะครับแต่ว่าเราทำได้แค่อย่างหนึ่งในช่วงเริ่มต้นมากๆเลยเนาะแล้วก็หาจุดอ่อนนิดหน่อยแล้วก็ไปหา crit rate หรือ ATK ได้นั่นเองซึ่งมันก็เลยทำเซตง่ายตัวนี้นะครับ damage ก็จะแรงมากจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็หาอีวานยูอิมาเหมือนเดิมอีกตัวเนี่ยผมจะมีการสลับใช้บ้างก็จะเป็นอารีนาเอสแล้วก็ราเชลเนี่ยสลับอยู่3ตัวเพราะว่ามันใช้ยาวๆอยู่แล้วในลงมงกรด้วยลงนู่นลงนี่และจากนั้นเนี่ยผมก็จะเริ่มปั้น sniper ขึ้นมาเล่นกับชารอนแล้วก็แบ็คโรดด้วยนะครับทำไมถึงใช้ทีมนี้เพราะว่า ทีมนี้เหมือนจะไปได้ไกลกว่าเพราะว่าตัวของน้องบิสจิตเนี่ยจะ boost damage ให้ที่บอกไปอ่ะจุดอ่อนใช่ไหมครับทำให้ sniper เนี่ยมันแรงขึ้นด้วยนั่นเองนะครับเวลาลงเนี่ยมันก็จะง่ายมากๆสำหรับคนที่เล่นแบบไม่มี น้องบิสกิตเนี่ยจะเบากว่านะครับผมเพราะว่ามันทำ damage ง่ายอีกตัวก็จะเป็นอีวานนะครับมาเพิ่มทำให้มันถึกขึ้นให้เรายืนนานแล้วก็ยิง damage ไปเลยนะครับเราจะใช้แค่2ตัวนี้ทำ buff และตัวนี้ damage จ่ายไปแล้วตัวนี้ทำให้เรายืนได้ยืนนานๆวน loop ดัก skill ได้นั่นเองนะครับส่วนวิธีการสุ่มของ ID เนี้ยคือการที่เอาเพชรเนี่ยไปสุ่มตู้แทโอครับผมแต่ว่ายังไงวันหนึ่งเนี่ยต้องเหลือเพชรประมาณ 2,000 นะครับไม่ใช่สุ่มหมดนะผมก็ค่อยๆสุ่มครับไม่รีบไม่ร้อนอะไรแต่ถ้ามีตัวเด็กเยอะเนี่ยก็สามารถลงได้ตอนนี้ผมมีตัวเด็กเยอะมากก็เลยจะแบบมองว่าเด็กเยอะเนี่ยก็จะสามารถใช้เพชรในการจั่วไปก่อนได้เพราะว่าเราก็จะมีกุญแจด้วยมีเพชรด้วยเนี่ยก็มันจะสามารถฟาร์ม ruby ได้เนาะแล้วผมเองเนี่ยก็ถึงด่าน8แล้วก็ตอนนี้ก็ปล่อยถูที่ด่าน8-1อยู่นะครับเนี่ยเพื่อนๆฟาร์มเรื่อยๆฟาร์มชิวๆอ่ะสบายมากเลยครับแล้วก็ฟาร์มเด็กไปเรื่อยแล้วก็ได้เพชรมาจากนั้นเนี่ยก็เอามาใช้งานได้นะครับเพชรก็จะมาจั่วตรงนี้แทนก็จะคุ้มมากเลยนะครับเพื่อนๆแล้วผมก็จะมาสุ่มให้เพื่อนๆดูเลยครับว่าผมจะได้ไทโอเร็วๆไหมถ้าได้ก็โชคดีถ้าได้ช้าก็ซวยไปนะครับใครได้ดีนี่คือแบบว่าไปได้เร็วมากเพราะว่าเอาเพชรไปทำอย่างอื่นต่อได้เนาะเหมือนว่าผมเนี่ยจะต้องการันตีเหมือนเดิมแน่นอนส่วนตู้บนเนี่ยเราจะใช้แค่บัตรอัศวินสุ่มก็พอนะครับเพราะว่าบัตรอัศวินเนี่ยมันแจกตามเนื้อเรื่องเยอะมากอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็จะแจกในที่กิจกรรมตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยมี 10 ใบกับ 5 ใบตรงนี้คือบนไปเรื่อยๆเนี่ยก็มีตัวของตั๋วเยอะมากๆนะครับผมส่วนถ้าใครเติมเนี่ยก็ไปเติมหาเอสปาด้าได้ในแพ็คที่เป็นด่านที่3นะครับตอนที่เราลงไปครั้งแรกเนี่ยจะมีเอสปาด้าให้เราซื้อทันทีนั่นเองส่วนถ้าเพื่อนไม่อยากซื้อก็สุ่มไปเรื่อยครับจนกว่าจะออกเล่นเรื่อยๆชิวๆก็ได้ไม่ต้องรีบร้อนนะเพราะเรามีตัวละครที่มาใช้ช่วงปลายๆเกมอ่ะมันดีมากเลยนะครับตัวของบิสกิตเนี่ยตัวนี้เลย
เป็นไงล่ะ ฝีมือฉัน
คำถามต่อมาคือหมากรุกเสนาจะเปิดตอนไหนใช่ไหมครับเราจะเปิดบทที่เท่าไหร่เขาจะเปิดด่านที่บทที่4นะครับผมบทที่4ก็จะสามารถมีฟังก์ชันนี้เปิดมาแล้วนะครับแต่ว่ามันจะเปิดอีกทีเนี่ยตอนวันที่ 2 ตุลาคมนั่นเองนะครับผมทางของช่อง s อ ควาเนี่ยเขาไปถาม GM มานะครับก็ได้รู้ว่า 2 ตุลาเนี่ยจะมีการเปิดมานั่นเองนะครับให้เพื่อนๆรอแล้วก็ไปหาดอนฮีก็ได้นะครับถ้าเป็นมีบิสกิตแล้วส่วนถ้าไม่มีบิสกิตเนี่ยให้เลือกบิสกิตมาเลยนะครับผมก็จะสามารถที่จะ มีตัวละครครบ แล้วก็ไปใช้คอนเทนต์ในช่วงปลายได้นั่นเองเนาะคำถามเรื่องการดูเซิร์ฟนะครับผมแล้วเซิร์ฟมันเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างนะครับเซิร์ฟเราสามารถกดที่มุมซ้ายมือบนนะครับที่เป็นรูปโปรไฟล์แล้วก็นี่ครับเซิร์ฟเวอร์7ของเพื่อนๆหลุเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่เกี่ยวหรอกครับเพื่อนๆเซิร์ฟเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของการเห็นหน้าต่าง arena เนี่ยในเซิร์ฟเราเท่านั้นนะครับแต่ว่าเวลาค้นเจอเนี่ยนะเวลากดเข้าไปเจอ rank กันนะครับมันก็จะเจอทั่วโลกเลยนะครับทั่ว global เลยเนาะซึ่งแล้วมันมีผลอะไรไหมมีผลนิดหนึ่งก็คือถ้าอยู่เซิร์ฟที่ไม่มีสุลต่านเยอะมากเกินไปเนี่ยมันจะเกี่ยวตอน rank แรกๆเนี่ยมันจะเจอกับเซิร์ฟเราค่อนข้างบ่อยนะครับผมแต่พอ rank สูงมากๆเนี่ยมันก็จะไปเจอคนที่อยู่ต่างเซิร์ฟเยอะมากนะครับส่วนใหญ่ๆเนี่ยก็ไม่มีส่วนเท่าไหร่นะครับแต่มันก็ดีสำหรับเริ่มต้นเพื่อนๆก็ไม่ต้องซีเรียสกับเรื่องเซิร์ฟมากเนาะก็ให้ลงแบบเยอะๆครับเพราะว่ามันจะมีกิจกรรมด้วยนะครับให้ลงหลายๆรอบเลยแล้วแต่เราจะได้ของขวัญมาเยอะมากนะครับตอนนี้คนก็ลงแบบโหดมากเพื่อนๆตึงจริงๆเลยดาวแดงแล้วนะครับหัวข้อเรื่องการฟาร์มเด็กเนี่ยเราจะฟาร์มในด่านไหนใช่ไหมครับคำถามนี้จริงๆแล้วเรามันโดยรวมอ่ะถ้าเพื่อนๆอยู่ด่านไหนก็ฟาร์มเลยครับตอนที่เรารู้สึกว่าเราขาดเด็กนะครับและอยากจะฟาร์มเพชรไปด้วยเนี่ยเพื่อนๆฟาร์มด่านไหนก็ได้ครับเริ่มแต่ด่าน7จะดีมากแล้วถ้าสามารถขึ้นด่าน8ได้จะเยี่ยมเลยนะครับผมตอนนี้ผมเข้าถึงด่าน8ผมก็ปล่อยฟาร์มยาวเลยครับแต่จริงๆแล้วเราเข้าฟาร์มจริงๆแล้วน่ะมันจะเป็นด่าน Nightmare นู่นแหละครับผมหรือว่าด่านประมาณ14ขึ้นไป แต่ว่าช่วงนี้เราต้องการเด็กมาใช้ก่อนแล้วก็มีเพชรในการที่จะซื้อ Energy ใช่ไหมครับก็ต้องฟาร์มด่าน8ขึ้นเองเนาะแล้วถ้าอีกอันนึงมันจะมีที่การฟาร์มตรงนี้ด้วยนะครับจริงๆก็อยากให้ฟาร์มตรงนี้ด้วยครับก็ได้เด็กไปด้วยแล้วก็ได้ quest ไปด้วยนะครับแต่มันได้แค่ของข้างในเนี้ยแต่ผมมองว่าคุ้มมากๆเลยครับเนี่ยของแบบมากมายที่จำเป็นและสำคัญทั้งนั้นเลยก็อยากให้มาลงตรงนี้ด้วยนะครับแต่ผมว่าจะลงวันที่2ก็คือวันนี้ที่ผมอยากลงวันแรกผมจะยังไม่ลงนั่นเองนะครับคำถามต่อมาเราเติมแพ็คในดีสำหรับการเริ่มต้นที่ดีนะครับการเติมเนี่ยผมแนะนำว่าเป็นแพ็คบนนะครับเติม2รอบจะเป็นถาวรถ้าเพื่อนๆมีงบและเพื่อนๆเป็นไปได้เนี่ยก็เติมทุกแพ็คไปเลยนะครับทุกแพ็คเนี่ยคุ้มแน่นอนเวลาเราเล่นอะไรเนี่ยมันก็จะไปได้ไกลมากนะครับเวลาปล่อยนอนเนี่ยเห็นไหม300 ครั้งเราก็จะปล่อยได้ยาวเลยครับ ดีกว่าเรามานั่งกดทีละอันนะครับเนี่ยมันได้แค่33ทีซึ่งถ้าเลเวลเยอะขึ้นนะครับมันจะได้ถึงประมาณ100นะครับสุดแล้วนะคือ100ประมาณเวล40ได้ซึ่งมันน้อยอะครับผมเติมแพ็คทีเดียวคุ้มกว่า
มีของสวยๆ เหมือนท่านเยอะแยะเลยค่ะ
นะฮะ แล้วหลัง จากที่เลย13วันนะครับผมตัวของคูณเนี่ยก็จะหมดไปนะครับมันอยู่แค่13วันซึ่งก็ถ้าหมดแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ได้ 10% ที่เราได้เหมือนเดิมนะครับที่เป็นแบบว่าฟาร์มตัวของเด็กเนี่ย10รอบก็ครบแล้วได้เวล30ได้เพชรแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าหมดเนี้ยไปเนี่ยก็จะต้องฟาร์ม11รอบแล้วก็จะเสียกุญแจมากขึ้นซึ่งการซื้อเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับผมก็ซื้อ3แพ็คไปเลยแล้วก็มาอยู่ที่
หาอะไรอยู่นะคะมีทุกอย่างเลยค่ะ
กิจกรรมใช่ไหมครับกิจกรรมเนี่ยให้เติมตรง Battle Pass นะผมเติมทั้งหมดเลยถ้าเพื่อนๆมีงบถ้าผมแนะนำให้เติมสุดเลยครับเพราะว่าคุ้มมากๆยิ่งเติมร้านของผมนะครับถูกโคตรๆร้านยายาเกมเซ็นเตอร์คุ้มจริงไม่ติงนังนะครับถ้าได้เข้าคิวปุ๊บเติมเร็วมากนะครับไม่ต้องรอนานเลยนั่นเองเนาะส่วนแพ็คเด้งเนี่ยผมแนะนำว่าจะมีแพ็คเด้งที่เกี่ยวกับเรื่องของกุญแจนะครับหลักๆกุญแจก่อนแล้วก็ตั๋วจากนั้นก็จะเป็นเศษที่เป็นเศษผลึกสีลุ้งอันนี้นะครับถ้ามีติดมาให้รีบซื้อเลยนะฮะมันจะเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมหาแป๊บอยู่ไหนวะนี่เพื่อนๆครับจะเป็นแพ็คหน้าตารูปตัวของไอ้ผลึกสี2แสงเนี่ยคือสีนี้นะครับที่เป็นสีลุ้งซึ่งเราจะต้องเติมแพ็คนี้หลักๆนะครับแล้วก็จะเป็น
มีของสวยๆเหมือนท่านเยอะแยะเลยค่ะ
ในส่วนของถ้าคุ้มเลยนะไม่อยากเติมอย่างอื่นก็เติมหาเอสปาด้ากับตัวของเซอินนะครับเวลาลง3ด่านของ dungeon จะมีแพ็คเด้งทันทีนะครับก็ต้องระวังไว้ถ้าเพื่อนๆอยากเติมด้วยนะฮะมันจะได้แบบว่ามีตัวตีบอสโหดๆนะครับเก่งๆคำถามต่อมานะครับตรงนี้สำคัญจริงๆเลยคำถามที่ดีมากก็คือเกี่ยวกับการปั้นตัวละครนะครับเราจะปั้นตัวไหนก่อนในการแบกเพื่อนๆสามารถปั้นตามผมได้นะครับก็ลองเอาไปวิเคราะห์เพิ่มเติมได้ตัวผมเนี่ยผมจะปั้นอีวานยูอีก่อน2ตัวนะครับ6ดาวเลยแล้วก็จะไม่ปลด บวก5นะครับเพราะว่าผมจะรอเก็บไปรอไทโอให้ได้นะครับเราก็จะฟาร์มของไทโอมาด้วยนั่นเองซึ่งการอัพดาวเนี่ยผมสอนไปในคลิปแล้วเพื่อนๆสามารถไปดูได้นะครับแล้วแผนต่อไปของผมเนี่ยก็จะปั้นบิสกิตต่อเลยนะครับจริงๆผมปั้นบิสกิตตอนที่ก่อนที่อีวานจะขึ้น6ดาวด้วยนะก็แล้วแต่นะครับสุดท้ายเราก็ต้องปั้น3ตัวนี้ให้เพิ่มพร้อมกันนะครับแล้วก็ใช้ทีมนี้ยาวๆเลยก็จะเป็นอีวานยูอิแล้วก็สนิปเปอร์แบ็กโรดแล้วก็คารอนนะครับเราเรียงระดับประมาณนี้นะแล้วก็สนิปเปอร์ก็เดี๋ยวจะปั้นขึ้นมาเลยนะครับเราจะไปลงดันงัวกันก่อนที่เราลงดันงัวเนี่ยเราอาจจะต้องมีของใช่ไหมครับก็ใช้ทีมนี้ฟาร์มด่าน5ได้นะเดี๋ยวผมพาไปดูครับผมฟาร์มมังกรอยู่ตรงนี้ผมฟาร์มมังกร5อยู่นะครับจริงๆก็ไม่คุ้มหรอกแต่มันก็สำคัญและจำเป็นในการที่เราต้องมีเซตเอามาใส่ก่อนนะครับพอจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆน่าจะลงด่าน6บัวง่ายแล้วเพราะมีของแล้วก็สนิปเปอร์เนี่ยปั้นนิดเดียวของ4ดาวมาใส่ยังไหวเลยนะครับทีมที่ใช้เนี่ยก็ทำตามกลยุทธ์เลยนะครับผมเคยสอนในคลิปแล้วก็สามารถไปดูย้อนได้ต่อมาเนี่ยเรื่องการปั้นมันจบแล้วใช่ไหมครับเราต้องมาทำอะไรฮะขั้นอัปเกรดสูงสุดซึ่งเพื่อนๆจะต้องปลดให้ได้ถ้าผมแนะนำก็จะเป็นน้องพี่แทโอก่อนนะครับถ้าแทโอมาปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆต้องปลดช่องซึ่งการปลดก็คือเอาตัว6ดาวแล้วนะครับแล้ว6ดาวที่เป็นตัวที่ไม่ใช้เนี่ยเอามากินนะครับแล้วมาปลดช่องซึ่งเราจะปลดแทโอหมดเลยนะครับแล้วก็ใส่เซตให้มันดีๆเลยนะครับให้มันแรงๆเลยจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาอัพที่สนิปเปอร์ต่อเลยนะครับปลดช่องไปเลยก็ได้เพราะว่ากว่าจะเอสปาด้ามาเนี่ยหรือถ้าคุณไม่เติมมันก็มายากนะครับผมก็แนะนำให้ปลดช่องไปเลยจากนั้นเนี่ยผมจะมาเปิดยูอีกับอีวานต่อเลยนะครับซึ่งผมจะเปิดยูอีอีวานจะเป็นช่อง2นะครับจะไม่ได้เปิด2ช่องนะช่อง2ก่อนแล้วก็มาเปิดตัวของที่เป็นแบ็กโรดด้วยเมื่อเราอยากไปด่านต่อไปนะครับเช่น78อย่างเงี้ยมันต้องปลดตัวพวกนี้แล้วนะครับซึ่งงั้นว่าเราต้องพยายามปลดตัวหลักห้ามไปแบบเบี่ยงเบนไปทีมอื่นหรือตัวอื่นมากเกินไปปั้นตัวเดียวก็เหนื่อยเลยนะครับไปปั้นหลายตัวก็เหนื่อยนะครับอย่าลืมตรงนี้มากๆสำคัญโคตรๆนะฮะส่วนน้องเลเนี่ยผมอาจจะคิดว่าน่าจะเอาไปกินเลยนะครับหลังจากนี้พอผมมีแทโอมีอะไรเนี่ยก็เอาน้องเลเนี่ยไปให้แทโอก็ได้นะอันนี้ก็เป็นทางของผมนะครับเพื่อนๆไม่ต้องตามก็ได้แต่ผมคิดว่าน้องเลผมไม่ได้ใช้แล้วหลังจากนี้นะครับก็ผมจะใช้แทโอยาวๆเลยก็ปลดช่องให้แทโอเบิ่มๆแล้วก็ไปสุ่มกาชาหาที่แทโอต่อก็ได้นะครับแต่ผมคิดว่าแทโอเนี่ยผมอาจจะรอที่ผมฟาร์มได้ไกลพอสมควรแล้วด่าน14เนี่ยก็อาจจะมาสุ่มตู้ raid แต่ตอนนี้ผมจะสุ่มตู้หลักไปก่อนแล้วนะครับก็จะเปลี่ยนแผนแล้วเพราะว่าถ้าผมได้ไทโอปุ๊บผมหยุดแล้วก็จะไปสุ่มตู้ธรรมดารัวๆเลยครับจนกว่าจะได้ทีมฟาร์มที่ดีนะครับมันจะไปได้ไกลกว่าจากนั้นเนี่ยเราจะมีเวลาฟาร์มในช่วงเวลาที่มันถอยหลังลงไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าตู้ไทโอจะหมดไปนะครับเรามีเวลาตั้ง7วันนะครับหรือว่ามากกว่า7วันเนาะซึ่ง7วันผมมองว่ามันเริ่ม ID มันต้องเริ่มเติมได้แล้วนะครับแบบของแน่นฟาร์มด่านบอส10ได้แล้วนะครับแล้วก็ลุยด่าน Nightmare กันแล้วนะครับผมคิดแผนไปตรงนั้นเนาะพอหลังจากนั้นเนี่ยตู้ของหมากรุกมาปุ๊บเนี่ยผมจะเลือกเป็นยอนฮีเลยหรือว่ารอดูก่อนว่าจะออกไหมนะครับสำหรับยอนฮีเนาะหรืออาจจะทำบิสกิตซ้ำก็แล้วแต่เนาะอันนี้รอดูอีกทีนึงแล้วก็คำถาม basic ต่อมานะครับก็คือเรื่องการเติมโค้ดนะครับเติมตรงไหนบ้างถ้าเป็น Android นะครับสามารถกดที่ตั้งค่าแล้วก็ที่บัญชี กดคำว่าคูปองนะครับแล้วก็เอาโค้ดใส่ได้เลย ทีเนี้ยถ้าเพื่อนๆเป็น iOS นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ที่เป็นลิงก์สำหรับกรอกโค้ดนะครับเพื่อนๆก็เอา UID ตรงนี้ครับไปวางไว้นะ มันจะต้องกรอกUID ก่อนนะครับข้างบนตรงนี้มันจะมี 2 อันเนาะก็เอา UID วางปั๊บเนี่ยแล้วก็เอาโค้ดรหัสเนี่ยของคูปองใส่ไปเลยเลยนะครับที่เป็นลิงก์ใต้ description นะครับกดด้วยนะโอเคสำหรับคำตอบในวันนี้ก็จบไปเท่านี้นะครับก็หมดแล้วสิ่งที่คิดว่าเป็นหลักๆ จริงๆก็มีเยอะนะครับแต่ผมมองว่าหลักๆ ก็คือมีประมาณแค่นี้แหละคงไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้ว ถ้ามีอีกนะครับถ้ามันเยอะพอเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาตอบคำถามเพื่อนๆแน่นอน ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้เยอะได้เลยนะครับผมส่วนคลิปวันที่ 2ทำอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวจะมีอัพมาทีหลังแน่นอนนะครับฝากกดไลค์ subscribe ติดตามไว้เลยแล้วก็อย่าลืมร้าน YADAGameCenter เติมแล้วก็อย่าลืมบอกมาจาก JAMESMER STUDIO ด้วยนะครับและเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย